นับถอยหลัง1 อาทิตย์ก่อนหน้าวันปัสกาพระเยซูทรงชุบลาซารัส อันนี้บังนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไร นะครับชุบลาซารัสให้เป็นจากความตายลาซารัสเป็นน้องชาย ของมารีกับมาธานะครับนาธาน่าจะเป็นพี่สาวมาธามารีและก็ยาลาซารัสนะถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะครับลาซารัสก็เป็นขึ้นจากความตายหลังจากที่พระเยซู ปล่อยให้เขาพระองค์ได้ข่าวเขาแล้วแต่พระองค์ไม่ได้มาช่วยเขาทันทีเพราะพระเจ้ายังไม่ได้ให้เขาพระองค์มาตอนนั้นพระองค์อยู่อีกที่หนึ่งรอให้ลาซารัสตายไป4 วันก่อน จนแบบว่าสมบูรณ์แล้วตายอย่างสมบูรณ์แล้วพระองค์ก็ค่อยมานะครับแล้วก็ชุบชีวิตเพราะฉะนั้นการชุบชีวิตการอัศจรรย์ครั้งนี้เป็นอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยที่พระเยซูทำหมายถึงในตามขนาดของที่ทุกคนเห็นเพราะมีชื่อเสียงโด่งดังมากครั้งนี้จะเป็นการชุบชีวิตคนตายแบบตายไปแล้วอ่ะแล้วฟื้นจากความตาย และทำให้พระเยซูมีชื่อเสียงมาก ทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้มีการเลี้ยงกันที่หมู่บ้านเบธานี ก็คือบ้านของมารีมาธานะครับ แล้วก็ นั่นคือ6 วันก่อนวันปัสกาจากหนังสือยอห์นนะครับบอกว่านี่คือ6 วันก่อนวันปัสกาพระองค์มาถึงที่เบธานีและวันที่พระองค์มาถึงก็คืออาจจะมาสัก3 โมง 4 โมงแต่งานเลี้ยงมีตอนคืนพอไปตอนคืนปั๊บกลายเป็นอีกวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นงานเลี้ยงก็เลยมีวัน ที่5ก็คือ5 วันก่อนเห็นไหมเราอ่านเรางงพอ5 โมงเย็นแล้วน่าจะวันเดียวกันเปล่า5 โมงเย็นพอเลย6 โมงไปอีกวันหนึ่ง นะครับเบธานีอยู่อันนี้คือเบธฟาจีนะครับห่างจากเป็นเมืองใกล้ๆกันอยู่ห่างไป2 กิโลเมตรเดินเท้าประมาณ35 นาทีผมดูจาก Google Map แล้วนะครับเป็นอย่างนี้ที่ผมได้35 นาทีผมดู Google Map นะ Google Earth แล้วก็เบธานีเนี่ยห่างไปประมาณ3 กิโลหมายถึงว่าระยะขจัดคือระยะตรงแบบนี้แต่ว่าเวลาเดินมันไม่สามารถเดินตรงอย่างนี้ได้มันมีถนนเพราะฉะนั้นมันเลยต้องเดินอ้อมมันก็เลย45 นาทีโดยประมาณแสดงว่าระยะทางนึกออกไหมครับนึกภาพออกเราจะได้รู้ว่าพระองค์ห่างจากเยรูซาเล็มกรุงเยรูซาเล็มประมาณนั้น นะครับ45 นาทีแล้วก็คนยิวที่เป็นธรรมาจารย์ฟาริสีได้ยินเรื่องที่พระเยซูชุบลาซารัสให้เป็นขึ้นจากความตายเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบใหญ่โตมากพวกเขาก็เลยเดินทางมาร่วมในงานเลี้ยงนี้ด้วย ที่หมู่บ้านเบธานีด้วย โอเคไหมครับดูต่อ และนั่นแหละนี่คืองานเลี้ยง5 วันก่อนก็คือวันเดียวกันนั่นแหละสำหรับเราแต่สำหรับพระองค์อีกเป็นอีกวันหนึ่งเพราะมันเลย6 โมงเย็นไปแล้วเขาก็เลี้ยงกันตอนค่ำๆดึกๆพระเยซูก็กินข้าวกินเลี้ยงแล้วในเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็คือนางมารีนั่นเองเอาน้ำหอมราคาแพงนรดาเนี่ยที่ มีค่ามากเพราะว่าใช้ เงินเดือน1 ปีเงินเดือนของคนทั่วไปปกติประมาณ 200,000 กว่าบาทต่อปีใช้ 200,000 กว่าบาทนั้นซื้อน้ำหอมขวดหนึ่งราคา 200,000 กว่าบาทแล้วเอามาเทใส่เท้าของพระเยซูพระบาทของพระเยซูแล้วก็เอาผมของเธอเช็ดแล้วเธอก็ร้องไห้ไปด้วย เพราะว่าที่ทั้งหมดที่พระองค์ที่เธอทำก็คือเธอรักพระเยซู แค่นี้เอง และจริงๆอันนี้เป็นความหมายของการนมัสการด้วยแล้วพระเยซูบอกว่าแล้วคนอื่นก็บอกว่าทำไมถึงไม่ขายน้ำหอมนี่ไปช่วยคนจนแต่ว่าพระเยซูบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเธอ เพราะว่าเธอกำลังเจิมเรา คือเหมือนกับเตรียมเจิมเราเพื่อจะเตรียมเราสำหรับความตายของพระองค์ ที่พระองค์จะต้องตายบนกางเขน มันเป็นเหมือนกับกิจพยากรณ์ที่ทำมาก่อนแล้วหลังจากนั้นแล้วพระเยซูพูดว่าต่อไปนี้ชื่อของเธอจะเป็นที่จดจำของทุกคนใช่จริงๆทุกคนรู้จักเธอหมดเลยเราทุกคนรู้จักเรื่องนี้ดี นะครับนี่คือ5วันก่อนปัสกาแล้วก็5วันก่อนถึงปัสกานั่นเองเป็นวันที่พระเยซูหลังจากรับประทานนั้นก็คือคืนนั้นเลยไปถึงกลางวันก็ยังคงเป็นวันเดียวกันถูกต้องไหม วันรุ่งของกลางวันพระองค์กับสาวกก็ออกมาจากหมู่บ้านเบธานีและก็เดินไปที่เยรูซาเล็ม แต่ยังไม่ถึงประตูเมืองเยรูซาเล็มก่อนถึงนะผมไปอ่านพระคัมภีร์แล้วก่อนอาจจะก่อนสักครึ่งกิโลอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับก็มีชาวคนมารอเต็มเลยเพราะว่าพระเยซูเป็นคนที่ มีชื่อเสียงมากๆมีชื่อเสียงขนาดที่ว่าฟาริสีเกลียดขี้หน้าครับพระองค์ขนาดไหนฟาริสีก็ไม่กล้าฆ่าพระองค์ต่อหน้าเพราะว่ารู้ว่าถ้าฆ่าพระองค์ตรงนั้นต้องโดนหินจากประชาชนฆ่าตายแน่ ฟาริสีเลยต้องใช้วิธีไปแอบจับพระองค์ตอนกลางคืนนึกออกไหมครับไม่กล้าพวกธรรมจารย์ไม่กล้าจะจับพระเยซูเพราะอย่างนี้วันนี้คือวันที่5ก่อนปัสกาแล้วก็วันนี้เองพระองค์ก็ได้เสด็จเข้าไปในกรุงแล้วพระองค์ก็เริ่มต้นสอนในวิหารจริงๆพระองค์ก็สอนทุกที่ที่พระองค์ไปแหละแต่ว่านี่เป็นการสอนในวิหารครั้งแรกของพระองค์ที่พระองค์เข้ามาในวิหารนี้ นะครับตั้งแต่ที่พระองค์เริ่มทำงานและพระองค์ก็เริ่มต้นสร้างชื่อเสียงให้ยิ่งใหญ่